รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย วันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมาเยี่ยมที่เดอะคริสตัลราชพฤกษ์นะครับมาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าสำราญเขาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่เหมือนคนอื่นเอ๊ะมันจะไม่เหมือนยังไงผมก็อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวลองเข้าไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สวัสดีคุณวัดครับ
สวัสดีครับ
เข้ามาในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าสำราญแล้วนะคุณผู้ชมครับร้านเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดาจริงเหรอฮะ
ใช่ครับผม เราจะมีหน้าท็อปปิ้งของเรามีซี่โครงหมูอบซอส spicy แล้วก็มีหมูกรอบเบคอนทอดกรอบ หอยเชลล์ออสเตรเลียนะครับ แล้ววันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเรืออูนางินะครับ หรือว่าปลาไหลย่างซีอิ๊วญี่ปุ่นนั่นเองครับ
ทีนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือมันจะอร่อยได้นะคุณผู้ชมครับอันดับแรกเลยที่มันขายไม่ได้คือน้ำซุปน้ำซุปคุณอร่อยหรือเปล่า
ครับ ถ้ามี1 ใน 3ของประเทศผมขอติด1 ใน 3ด้วยเลย ผมมั่นใจว่าผมเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรอนาคต คือหมายความว่าจะเอาที่อร่อยอยู่แล้วเนี่ยผมได้สูตรมา ผมมาพัฒนาเลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆทั่วไปก็จะมีแค่สมุนไพรไทย จีน ทีนี้ผมมีฝรั่งเข้ามาด้วย ผมมีพวกไทม์ออริกาโนโรสแมรี่
แสดงว่าน้ำซุปร้านคุณก็ไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ครับ
นะฮะหน้าก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ครับ
นะมีหน้าแปลกๆแล้วถ้าเกิดผมเข้ามายังอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดามีไหม
มีครับ
มีเหมือนกัน
เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวเรือคลาสสิกครับ
มาถึงเรื่องราคาบ้างเมื่อกี้เราคุยอุ้ยถ้าเกิดเป็นไฮโซคนมันจะไม่กล้าแตะใช่ไหม
ครับ
เราเริ่มต้นชามเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นของเราเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือหมูคลาสสิก75 บาทขยับขึ้นมาหมูกรอบก็จะ90
ครับ
บาทเบคอน100ถ้าจะเป็นเนื้อเมนูเนื้อเราก็มีเราก็จะเป็น brisket เนี่ยก็จะ 130บาท
ลิปอายมีไหมลิปอาย
ribeye นี่นำเข้าจากออสเตรเลียเลยครับ
มีกี่เมนูฮะในร้าน
เดิมทีมี68ครับตอนนี้เราคิดว่าน่าจะเกือบเกือบ90แล้วครับ
ครับ คุณผู้ชม3 เดือนมากินวันละเมนูแล้วกันเรามาลองกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมเขาบอกน้ำซุปอนาคตนะฮะร้านนี้ใครที่มากินเขาบอกว่าโอ้โหซดจนเกลี้ยงชามเลย กลิ่นมันหอมกลมกล่อมขึ้นจมูกมากแล้วถ้าเกิดว่าเวลาซดเนี่ยนะลองอมไว้นิดนึงเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหมือนสมุนไพรนะครับเป็นสมุนไพรแบบออกต่างประเทศนิดๆทีนี้มันมีแบบหม้อไฟด้วยนะหม้อไฟเขาก็จะปรุงมาเป็นแบบว่าเรียกว่าแซ่บหน่อย ว้าว อันนี้หม้อไฟก็สั่งได้นะครับก็จะมีเนื้อมีไข่มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปส่วนตัวนี้เมนูใหม่นี่คุณวัดก็บอกว่าเพื่อตี๋อ้วนชวนหิวเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออูนางินะฮะอันนี้ผมสั่งแบบแห้งมาจะได้เห็นเนื้อปลาไหลชัดๆผมก็เลยขอทางเจ้าของร้านบอกว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมดูรายการนี้แล้วนะแล้วจะมาชิมสั่งเมนูเนี่ยหลังจบรายการแล้วเดินทางมากินเนี่ยนะเขาให้แค่350 บาทเพราะปกติเราไปกินข้าวปลาไหลนี่ครึ่งตัวเนี่ยนะมันค่านิดหน่อย 400-500 แล้วอันนี้แบบนี้เลยนะเจ้าของร้านบอกว่าโปรโมชั่นสำหรับรายการตี๋อ้วนชวนหิว350 บาทนะครับส่วนตอนนี้ผมขอลองชิมดูแล้วบอกตรงนะไม่ต้องมีอะไรเจือปนก็อร่อยแล้วอ่ะแล้วชิ้นขนาดนี้ ราดน้ำหน่อย ใครที่ชอบกินปลาไหลญี่ปุ่นนะบอกเลยว่ามันไปอยู่กับอะไรก็อร่อยมาต่อนี่หน่อยฮะซี่โครงหมูสไปซี่ขอซดน้ำก่อน อันนี้ตัวกระดูกหมูจะออกรสเผ็ดเลยนะฮะแซ่บเลยแหละนะฮะแล้วก็มีไข่มะตูมด้วย ตัวนี้เป็นหอยเชลล์ครับเป็นแบบแห้ง อย่าลืมนะผมขอส่วนลดให้แล้ว 10% ถึงเดือนสิงหาคมนะครับรีบมาทานแล้วก็ปลาไหล350
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าสำราญนะครับตั้งอยู่ที่เดอะคริสตัล SB ราชพฤกษ์นะครับอยู่ชั้น3โซนโรงหนัง
ครับ
SF Cinema นะครับด้านในสุดซ้ายมือเลยครับผม
ลองแวะมาชิมดูนะครับวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปสนุกกันต่อกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ
ครับ
ร่วมสนับสนุนโดยวุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยชื่นใจใครๆก็ชอบ ง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ช่วงโชควิ่งชนคนโอเวอร์ตันปี 58 แจกหนำใจให้เป็นล้าน มาถึงแล้วครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้มานี่เลยชัยบำรุงโอสถนะฮะมาหาเฮียเทียนชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตี๋อ้วน
เฮียขอโทษนะมาช้าหน่อยนะติดธุระนะเฮีย
โอเคไม่เป็นไรทางผมก็รออยู่เนี่ยจะพาคณะไปเลี้ยงข้าวหน้าเป็ดที่อร่อยที่สุดเลยครับเนี่ย
ชื่อร้านว่า
อาเท้าครับ
คืออย่างนี้ผมไปเดินตลาดเจอลุงคนหนึ่ง
ครับ
แกทำตังหล่น1,000
โอ้ใจบุญสิลงเข้าไปช่วยหาเลย
ไม่ใช่ผมมาเหยียบตังเขาไว้รอแกเดินผ่านไป
อ้าวแหมพูดที่สุดยอดเลยตี๋อ้วน
ผมล้อเล่นผมคืนเข้าไปแล้วแต่ว่าผมมีอีก
ครับ
1,000 บาทเป็นเกมเฮฮาปาจิงโกะกับโบตันในฐานะที่แนะนำร้านลองดูไหมเฮีย
โอเคสนใจครับ
กติกาง่ายๆนะครับผมมีลูกบินบอลนะครับ50 ลูกนะครับเฮียหยอดลงไปเลยครับนะฮะถ้าเกิดลงโบตันมากสุดนะครับรับ 1,000 บาทถ้าลงช่องอื่นรับตามจำนวนนะครับพร้อมนะครับพร้อมแล้วหยอดเลยครับเย้
ครับ ครับ เริ่มครับยินดีครับ ลนลน
ลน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 โอ้โห
ลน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 พัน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 
ปรากฏว่าลง500เยอะสุดนะครับเอานี้มอบไปเลยนะครับกิฟต์เซตพร้อมกับ500 บาท
500 บาทครับ
ใครที่ชอบข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะฮะแวะมาชิมได้มีข้าวมันปูด้วยร้านอาเท้านะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับใกล้โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับโชควิ่งชนคนโอปตันปี 58 แจกน้ำใจให้เป็นล้านแจกทุกเดือนนะครับเดือนละ58 รางวัลนะครับรีบส่งเข้ามานะครับหมดเขตการส่งชิ้นส่วนนะครับเดือนสุดท้ายแล้วนะฮะส่งมาเยอะๆเลยนะครับรถยนต์มอเตอร์ไซค์ทองคำ iPhone 6 รอคุณผู้ชมอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกนะครับและชิ้นส่วนที่พลาดโอกาสเขาจะสมทบไปจับในครั้งต่อไปนะครับ สนับสนุนโดยโชควิ่งชนคนโอเวอร์ตันปี 58 แจกหนำใจให้เป็นล้าน